คามาโดทันจิโร่คามาโดทันจิโร่
ชอบมากเลย คนนั่งท้ายโต๊ะเนี่ย
จีบเขาดิ
ยินดีต้อนรับกลับนะคะ ที่รัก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 
โอ้ย ไอ้หน้าหมี
ทานอัศนีกระบวนท่าที่ 7 เทพสายฟ้าโฮโนะอิคาซึจิ
วันนี้เราจะมาให้กำลังใจ พี่ NEGI กัน
พี่เนมาทำอะไร
นี่ไง
เขาพากย์เหรอ
พี่เนพากย์
เป็นตัวละครในหนังดาบพิฆาตอสูรที่ตอนเนี้ยดังมาก
ดังแบบดังสุดๆอ่ะคือแบบ
มาเมื่อวาน
เป็นไง
ได้ยินเสียงพี่เนไหมได้ยินเสียงพี่เนไหม
ได้ยินเสียงพี่เนไหม
ได้ยินอยู่
แต่ว่าไม่ spoil
พอบอกได้ไหมเป็นตัวอะไรหรือว่าให้ไปเดาเอง
เป็นสัตว์
ใบแค่นี้พอ
เป็นสัตว์
เป็นหนูในนี่ปราสาท
เอาตอนโผล่มาใช่ไหมติ๊ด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 เสียงพี่เน
เฮ้ยแต่วันนี้เราเข้าธีมนะดูแต่ละคน
เสื้อคน
เสื้อคนตายเดี๋ยวเราไปรอพี่เนหน้าโรงหนัง เพราะว่า
เขา
เพิ่งเขาดูหนังแต่เขาจะออกมา
อ๋อถ้างั้นไปเลยไหม
ไปดิ
ไปอ๋อจริง ๆ แล้วอ่ะแถวที่เห็นกันตรงเนี้ยคือแถวรอต่อ
พี่เนเกียนั่งเซ็นแบบมือหงิกเลย
มือหงิกคนเดียว
จริงไหมเนี่ยอันนี้พูดจริงไหมเนี่ย
จริงไหมเนี่ย
ก็นั่งเขานั่งต่อกันอยู่นะ
เชี่ยจริงด้วย พี่เนอยู่ตรงไหนนะ
พี่เนอยู่โน่นคนแรกเลย
นู่นเลยใช่ไหม
แบบริมนู่นอ่ะถ้าเขาอยู่เนี่ยถ่ายได้อยู่แต่เขาอยู่นู่นเลยไกลมาก
อันนั้นคือพี่
เสื้อแดงปะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยเสื้อแดงเด่นอยู่คนเดียวเลย
เด่นโคตรเด่นอ่ะ
เป็นยังไงบ้างครับการที่ปกติเขาไม่ทำแบบนี้แล้วมาทำแบบนี้
ใช่ อันนี้เป็นครั้งแรกค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะ
ก็ดูไม่ค่อยเขินเท่าไหร่นะ
เขิน
ฝากถือดาบได้ไหม
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อแพทค่ะ
เรียนอยู่โรงเรียนอะไรครับ
เรียนอยู่มหาลัยรังสิตค่ะ
ค่าเทอมเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 800,000 ค่ะ
ดิว
แล้วพี่ดิว
สุดท้ายแล้วคำถามที่เด็ดเลยดิว
คำถามสุดท้ายครับ โสดไหมครับ
โสดค่ะ
คิดว่าพี่เนพากย์เป็นตัวอะไรครับ
ทันจิโร่
คิดว่าน่าจะ
ผมว่าพี่เดาไม่ถูกหรอก
จริงเหรอ
นั่นแหละ
นี่เหรอ
พี่เนพากย์เป็นเสียงพิณ
จริงเหรอ
เชื่อเหรอ
ไม่เชื่อ ต้องเป็นตัวสัตว์หรืออะไรสักอย่าง
ไอตัวดีดพิณเนี่ย
เนี่ยแต่ไม่ใช่ตัวนี้แต่เป็นตัวนี้
ก็คือเป็นเครื่องเล่นนี้เอาดี
ก็ไปแกล้งเขา
ๆ เออ
พี่เนเขาพากย์ตอนเสียงดับกระทบกันป้องเป้งป้องเป้งพี่เนนะเป็นเสียงน้ำตอนใช้เนี่ยมีน้ำ
ไม่เชื่อ
ถ้าอยากรู้ดูในไหน
ดูในโรง IMAX แต่ว่าไม่รู้หรอกคนไหนต้องไปเดากันเอา
ตอนนี้ก็คือบรรยากาศของการแบบว่าต่อแถวแจกลายเซ็นสำหรับคนที่ซื้อตั๋วโยยาวจัด
แล้วเมื่อกี้มันเล่าหน่อยเขาเดินออกมากันหมดแล้วว่าเราไปไหนเนี่ย
ฮะ
เขาเดินออกมากันหมดแล้วเราไปไหนเนี่ย
ยืนอยู่ข้างพี่เนชอบมากเลย คนพี่ที่ภาคอาคาสานั่งท้ายโต๊ะเนี่ย
จีบเขาดิ
ได้เวลางานลื่นเริงแล้ว
เดินไปบอกเขา เดินไปบอกพี่เขาว่าพี่ครับขอแบบทันจิโร่ ทันจิโร่
พี่เนี่ยเดี๋ยวกูจะถ่ายคลิปว่าพี่ครับขอเสียงอาคาสันใส่ชุดนี้นะเดินเข้าไปบอกว่าพี่ครับขอเสียงมอร์ตี้
วันนี้ก็คือเรายังสัมภาษณ์พี่เนไม่ได้เพราะว่าดูจากจำนวนปริมาณคนแล้วเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกเขาไม่ให้เราเข้า
ใช่เมื่อกี้ยังโดน
เนี่ยน้องผมนะครับทุกคน ชื่ออะไรครับ
ไม่รู้ค่ะ
น้องเนน้องเนเอซิโกคำนี้แหละ
ถ้าบอลจะจีบนี่คือต้องผ่านมึงแล้วเนี่ย
ใช่
โอเคตามแต่มึงเลย
กูมอบให้ทีนี้มึงก็ไม่ต้องผ่านกูแล้ว
ไม่เอา
เอ้า
เสื้อมันจะได้ครบ
ไม่ดีเหรอ
เสื้อมันจะได้ครบ
ทีนี้มันก็ไม่ต้องผ่านกูแล้วไง
ก็ผิดศีลธรรม
กูก็ไม่
พี่น้อง
อะไร เอ้า
ก็กลายเป็นพี่น้องกันดิ
แต่มันไม่เป็นไรเนาะ เออพี่น้องก็ไม่เป็นไรมึงก็ไม่เห็นเป็นไร
ไม่กลายตัวแต่กลายตัวพี่ไง
ห่างกันไม่กี่ปีเองพี่น้อง
ไม่หนีไม่ถึง
อ๋อ
ในเรื่อง
เอากูหมายถึงในเรื่องไง
ในเรื่องนี้มันเป็นพี่กับตัวนี้
เอากูหมายถึงในเรื่องไงมึงคิดไปไหน
ไม่ได้คิด
พี่น้องไง
อย่ามากำ
จะเป็นพี่เป็นน้องก็ได้ก็ไม่เป็นไรไงเออ
อะไร
เออไม่เป็นไร
ไปถึงในเรื่องใช่ไหมในเรื่องเป็นพี่น้อง
หมายถึงในเรื่องไงครับ
ไม่ถึงมึงเป็นอะไร
แล้วคุณเสียอาการทำไมหน้าคุณแดงเลยคุณเป็นอะไรเนี่ย
พรุ่งนี้แพ้แดดแพ้แดดตรงนี้มันแดงๆนิดนึงเพราะว่าเป็นผิวผื่น
อ๋อนึกว่าแพ้เธอ
เฮ้ย
แนวแนวแนว
แน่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 
ความรักเป็นขั้ว
บวกขั้วลบหนุ่มสาวได้
เดินพบกันในคืนเล้าหลาน
ขอหนึ่งเพลง
จีบเข้าไป
เอาอัลบั้ม
มันบอกว่าถีบเข้าไป
จีบ
อ๋อ
จีบ
ถีบ
ถีบน้ำตาไม่ได้
บีบมันต้องบีบ
มันต้องบีบใช่ไหมบีบอะไร
ไอ้เนี่ยคนล็อกอะไร
บีบอะไร
บีบอะไรมองตากูอ่ะ
บีบอะไร
กูไม่ได้แล้วกูก็ร้องเพลง
อ๋อพี่ร้องเพลงเหมือนกัน
บีบเข้าไป
บีบอะไรอ่ะ
บีบน้ำตา
อ๋อ นี่ไงมันเป็นมุกแบบต่อกันบีบอะไรอ่ะบีบน้ำตา
แล้วมันร้องไงต่อ
บีบน้ำตาแล้วบีบมือฉันขอลองให้เห็นอะไร
เห็นใจ
อะไร
อะไรสิ
กูนึกว่าทหารญี่ปุ่น
อะไรมันใช้
ตอนมีฮอกสู้อ่ะ
สู้กับมีฮอก
เอาที่มันคาบดาบ
ตอนมีฮอกสู้ขี้มันติดตู่ใช่ไหมจะเล่าใช่ไหม
คาบดาบด้วยอันนี้
ดูได้ไงวะ
คาบดาบ
ตอนมีฮอกสู้ขี้มันติดตู่ใช่ไหม
มันใช้แค่สามนะ
แห้งกรอบเลยอะ
โอ้ย
เอ๊ะทำอย่างนี้ทำไม่ดีเลยทำกับผู้หญิงนี้เล่าเลยเล่าเลย
เอ้ยมันถอยบังกล้องแล้ว มีฮอกกี้ติดตูดแล้ว มันจะเป็นเวลาช่วงเช้า
ช่วงเช้าตรู่
ช่วงเช้าตู่มันเป็นสมัยที่เราเรียนกันช่วงประถม
อันนี้ยังหัวเกรียน
เรียนประถม
ประถม
ไม่กล้าตัดไม่กล้าตัด
ใช่มันจะหัวกินเกรียนหน่อย
กลัวอาจารย์
และทีนี้ช่วงเช้าๆเนี่ยแม่ก็จะปลุกมาตอนเช้าๆแบบมาใส่เสื้อผ้าก่อนนอนอะไรเงี้ยอาบน้ำก่อน
เรื่องแบบนี้ มันเป็นเรื่องที่เด็กไม่ควรยุ่ง
ไอ้เอามันเป็นอย่างเล่าต่อเล่าต่อ
มันเป็นนิทานปรำปราเราไม่ควร
ถ้านิทานปรำปราก็เล่า
แต่มันเป็นนิทานต้อง
เดี๋ยวกูมาเล่าเรื่องวันพีซให้ฟัง คือวันพีซเนี่ย
ขี้ติดตูด
จะเป็นราชาขี้ติดตูดได้เลย
ขี้ของฉันเหรอแต่อยากได้ก็ไปหาเอาสิ
อันนี้
ขี้ทั้งหมดไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว
แกนละติดตูด
ฉันเอาขี้ทั้งหมดที่ตูดมาแล้ว
รวมไว้นั่นหมดแล้วอันนี้คือกูยังไม่เล่าอะไรเลยนะ
เขารู้หมดแล้ว
พอรู้แล้วเว้ยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แกนไลน์จริงเหรอในแกนไลน์มีแต่ขี้ใช่ไหม
เป็นเส้นเลยรู้จัก red line red line เออแต่มึงดีนะถ้ามึงว่ายอ้อมเจอเจ้าทะเลแล้วเว้ย
ที่มันเยียดเข้าไปแล้วแม่งกำลัง
เข้าแกนไลน์ก็เป็นเข้าขี้ไลน์
ใช่มึงข้ามเขาสองลูกอ่ะไอ้เหี้ยเจอเจ้าทะเลเว้ย
เจ้าทะเลก็คือขี้
พี่เนจะออกมาแล้วพี่เนจะออกมาแล้วพี่เนจะออกมาแล้ว นี่นู่นนู่นนู่นไปรอฝั่งนู้นไหมไปรอฝั่งนู้น
ไปรอฝั่งนู้นดีกว่าไอ้อ้วนอ้าว
อ้าว
พี่เนคนดัง
FC
อะไรวะ
พี่เนคนดังมายืนรอ
อันนี้พี่เอามาทำไมเนี่ย
ฮะ
เอามาทำไมเนี่ย
ก็มีแฟนๆเขาติดตามมาจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรก็เลยทำมาร่วมฉลองกับเขาด้วย
แล้วก็อันนี้คือมอบเป็นของที่ระทึกครับผม
ระลึก
ระลึกระลึกระลึก
อันนี้พี่เซ็นไปประมาณกี่คนในหนังประมาณ
โอ้ยไม่รู้
เยอะ
นานมากเป็นร้อยอ่ะ
นานอ่ะ
ไม่แล้ววันนี้เยอะมากเยอะกว่าเมื่อวานอีก
เมื่อวานก็มีใช่ไหมพี่
ใช่เลยนี่ยังไม่หมดเลยจริงๆเขาตัดแถว
เพราะว่า
มันหนังมันเข้าโรงแล้ว
จริงๆกี่โมงพี่หนังเข้าโรง
เนี่ยมันเข้าแล้ว
อ๋อ
เข้าโรงแล้วแต่ฉายก็ประมาณ3:15 แต่เดี๋ยวต้องเนี่ยกลายเป็นว่าคนมาดูเยอะล้นหลามมากก็เลยเดี๋ยวดูเสร็จต้องออกมาเซ็นต่อ
พี่ภาคเป็นอะไรนะ
คันซาบุโร่ครับ
คือ
อีกาของกียู
ก็คือวันนี้เรามาดูเรียกอย่าเรียกเขาเฮ้ยอะไรนะ
อย่าเรียกเขาว่าอีกา นี่
อ๋อ อันนี้
พี่ก็ไปหามาได้
ไอซีหามาให้
อ๋อเหรอ
ก็น่ารักเลยแต่จริงๆมันเป็นอีกาแก่
อ๋อ
มันเป็นอีกาที่แก่ที่สุด
ไหนพี่เน เสียงมันเป็นยังไงนะ ตอนในเรา
อย่าตายนะกิว
เหมือนไอ้กิ๊บ
ฮา
อุ้ยไปหนึ่งป้าบ
นี่คือคนที่ซื้อมาให้
อุ้ยน่ารักมากพี่ซื้อ
ไอ้นี่เนี่ยดาบที่เอามาทุกคนนี่จากร้านมันหมดเลยนะ
จริงเหรอ
เนี่ย
10 ปีที่แล้วนะ
ไม่ถึงหรอก10 ปี
จริงเหรออย่างงี้นี่พี่ขโมยมาไหม
ไม่ใช่สิซื้อมาแล้วมันขายกูแพงด้วย
อ้าวไม่
กว่าจะขโมยมามันยาก ต้องให้ราคาแพง
มีแต่น่ารักมากเลยอ่ะมันอ้วนอ่ะ
พี่มีตัวเล็ก
นี่ก็ภาคอีกา นี่ภาคอีกาคาสึไกแต่ว่าแต่ภาคที่แล้วภาคอะไรนะอสูรอะไรนะ พังเทนงูไอ้นี่เขาคนดังดันดันนะนี่เขาคนดังดันดันนะ
จริงเหรอ
ภาคตัวอะไร
ตัวอะไรวะ
ดาวอะไรไอ้ที่อ่ะมันก็ลืมตัวละคร
ชื่อพินิจิตคอสที่อะไรโดเวอร์เดมอนกังตะกแตน ไอ้
กังตะกแตน
มีหลายชื่อเลย
จิกกี้จิกกี้จิกกี้ตาอะไรเนี่ย
ที่มันใส่นวมไหม
นั่นแหละ
จิกกี้ตาอยู่ไม่ไหนกัน
ครับให้ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เจอกันอีก2 ชั่วโมงครึ่งฮะ
ครับ
พี่ได้ดูไปแล้วใช่ไหม
ใช่
ดูซ้ำอีกแล้วเก็บรายละเอียดพี่เก็บรายละเอียด
เมื่อวานกูก็หลับ
เนี่ยมาเก็บรายละเอียดตอนที่พี่หลับแล้วไม่ได้ดู
ประทับใจ
ไม่ก็เมื่อวานโรงมันเป็นแบบโรงนอนอ่ะนอนแบบปรับเอนนอน กูก็นอนอยู่มันหนองหลับ
หลังจากเรารอมาประมาณ ตอนแรกก็2 ชั่วโมงแหละหนังอ่ะ เรารอมากี่ชั่วโมงวะ3 เกือบ 4 ชั่วโมง
5 ชั่วโมง
นั่นแหละเราร้องแต่กี่โมง2 โมงตอนนี้กี่โมงแล้วเกือบทุ่มแล้ว
อันนี้เป็นคลิป vlog บ่นพี่เนย
เกือบทุ่มแล้วไม่พี่เนไม่มีอะไร ก็คือเราได้มาแล้ว เราได้มาแล้วนึง แต่ว่าตอนเนี้ยเราจะไปต่อมันก็อะไรอยู่เพราะว่า คนมันค่อนข้างเยอะมากเลย
เดี๋ยวเราจะไปให้พี่เนทุกคนอ่ะเป็นนักพากย์เซ็นข้างหลังนี้เดี๋ยวเราจะไปแปะ ไว้
ก็คือเราจะให้เซ็นตรงนี้แต่เราก็จะเอากาวสองหน้าแปะแล้วก็แปะกำแพง
โชว์เท่ๆเลย
แบบนี้สรุปลายเซ็นก็ไม่เห็นเซ็นทำไมตอนนี้ทันจิโร่ไม่ไหวแล้วแหงแถวยาวเกิน เลยเอาเสื้อคลุมมาคลุมหน้าแล้วก็นอนไปแล้วทันจิโร่เรา
ทันจิโร่ไม่ไหวแล้วอีกาควรจะบิน
ทันจิโร่เราไม่ไหวแล้วฮะนอนดาบวางอยู่นู่นนะ
กว่าอีกาจะออกมาจากโรง
ตอนนี้เรากำลังต่อแถวไปให้เขาเซ็นนะตอนแรกจะรอแถวสั้นตอนนี้ทนไม่ไหวแล้วเข้ามาต่อแถวแล้วเราไปกัน4 คนนะแต่มีโปสเตอร์อยู่ใบเดียวพี่เน่ขอเสียงอีกาหน่อย กิว เฮ้ยเราต้องหาบทบาท
อ๋อ
มันยังมีแต่คนขอเซนิสึพี่เนขอเสียงกีกาหน่อย
เออตะโกนไปดังๆเลย
กียู อย่าตายนะ
เออมันต้องมีบ้าง
นี่
ครับบอล คือเราจะมีแต่ตัวอื่นมันก็ไม่ได้ถูกปะ
มีแต่คนขอเซนิสึมีแต่คนขอทันจิโร่แล้วไม่มีใครขออีกาเลย
เออตอนเกนยะใช้ปืนสู้เลยฉันใช้กระสุนนิจิรินใช่ปะ
อ่า
แล้วถ้าสมมุติแบบว่า อย่างเหมือนวันพีซอย่างเงี้ยวันพีซมีกุญแจมือหินไคโล
อืม
ถ้าอันเนี้ยโลกแห่งดาบพิฆาตอสูรเนี่ยมีกุญแจมือ หินนิจิรินเนี่ย แค่จับเนี่ย
เฮ้ย พลังก็ลดเลยเหรอ
ใช่ พอหลังจากนั้นใช่ไหม หลังจากนั้นทันจิโร่ก็เริ่มตั้งตัวเป็นรัฐบาลโลก
ก็เริ่มแล้วก็เริ่มแบบหมกเม็ด
ใช่เป็นอิม
เป็นอิม
เปลี่ยนเป็นชื่ออิม
เปลี่ยนเป็นชื่ออิม
แล้วก็มีจอยบอยจอยบอย
อย่าบอกนะว่า มันคือเหตุการณ์800 ปีที่ว่างเปล่าก็คือ Demon slayer ก่อนที่จะมาเป็น
แน่นอน
One Piece
ใช่ก็คือก่อนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าพื้นที่บนโลกอ่ะมันมีเยอะกว่านี้เรื่องวันพีซอ่ะแล้วน้ำมันท่วมเธอทำให้เป็นเกาะหลายๆหลายเกาะ
เพราะตอนแรกมันเป็นพื้นที่ที่แบบก็สู้กับอสูรแต่คราวนี้มันก็ปุ๊บจากอสูรกลายเป็นผลปีศาจ
ใช่ ใช่
เพราะว่าวิญญาณของอสูรเขาอยู่ในปีศาจ
มันไม่รู้จะไปสิ่งที่ไหนแล้วเว้ย
มันก็เลยเข้าไปสิงในผล
ก็ยัง <laughs> มึงเห็นไหม
มูซันเลิกที่จะแบบให้เลือดกับคนไปให้เลือดกับผลไม้
ผลไม้เพราะว่านี่เว้ยโยริอิจิกับ <laughs> อากาศแม่งโยนเกม <laughs> กูไม่เอากับมึงแล้ว
ก็เลยหลังจากจบศึกปุ๊บมูซันแบบก็เอาเลือดให้ผลไม้กลายเป็นผลปีศาจ
เออ
ผลปีศาจนะพอกินปุ๊บเราก็จะได้ ก่อนหน้าพลังก่อนหน้านี้มาเรียกมนต์อสูรโลหิตตอนนี้กลายเป็นพลังผลปีศาจ
พลัง ใช่อ่ะลองยกตัวอย่างพลังนะโดมะในอดีตพลังน้ำแข็งเป็นของโดมะ
เอาแล้วคราวนี้พอพลังกลายไปอยู่ในผลปีศาจกลายเป็นอาโอคิจิ
เออเห็นไหม
กลายเป็นพลเรือเอก
แน่นอน
มันเชื่อมโยงกันอยู่นะ
ใช่
มีความเชื่อมโยงกันอยู่
เอาไงอย่างเช่นแบบ เอาง่ายนะอะไรวะไอปานเพลิงอ่ะ
อันเพลิง
เอช
ผลไฟ
ผลไฟ
เขาบอกว่าผลปีศาจมันมีจิตวิญญาณจิตวิญญาณแห่งไฟเข้าไปอยู่ในผลปีศาจกลายเป็นผลเมละเมละของ
อ๋อ เออ
S โปรตุเกส
เนี่ย
DS
ใช่แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็เริ่มตามหา
ตามหาเกาะสุดท้าย
ที่เรียกว่าลาฟเทล
ลาเพลที่โรเจอร์
ได้ไปเจอ
ได้ ไปหาเอาไว้
ใช่
นั่นก็คือเรื่องราวต่อจากนี่หลังจากที่จบสมมตินะอีก2อีกมันเหลืออีก2เฟสจบเฟส2กับเฟส3ปุ๊บก็จะเข้าเป็นวันพีซตอนที่1
ใช่ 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 อันนี้คือก่อนไทม์ไลน์ปัจจุบัน
ก็คือเหมือนตอนเนี้ยเรื่องราวของ Demon Slayer มันกำลังเล่าเหตุการณ์ก่อนที่จะวันพีซจะเริ่ม
อืม คือ ง่ายๆอ่ะมึงดู ง่ายๆเลยนะแบบว่าทายาทในการโตมามันก็แบบมีเชื้อสายตระกูลอยู่เว้ยอย่างเช่นอะไรอิโนสุเกะ
อิโนะซุ
ใครคือลูกหลานของอิโนสุเกะโซโล
โซโล
ใช่
มาโดะทันจิโร่เซนอาคาซึมะเซนสึ มาโดะ มันก็มีตระกูลหลายตระกูล มากๆเลยเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้สูงรออาจารย์โนดะมาเฉลยอยู่นะ
โอเคครับจัดไป
กูให้เขาพากย์เสียง
คนไหนคนนี้ใช่ปะ
แม่งไม่มีใครห้ามพวกกูเลย
เดี๋ยวเวลางานลื่นอะไรอ่ะ
นะ3 2 1
ตอนนี้เราก็จะถึงแล้วอีกแค่3คนเท่านั้น
ใกล้ถึงพี่เนยแล้ว
พี่เนยอยู่ไหน เฮ้ยพี่เนยอยู่นั่น โอ้ โห ถึงแล้ว เขาพากอะไรกัน
เดี๋ยวประมาณ3คนเนี่ยออกันหน่อยนะ
มาออพี่เรามาออกันเพราะว่าเรามีอยู่ใบเดียว
พี่ไปสวัสดีครับ
ขอเสียงมาไรเดอร์หน่อย
พี่เลย ใช่ไหมนะ
ได้หมดอ่ะ
ใช่ไหมหนูไม่ใช่พี่นะหนูอายุ19เอง
อุ้ยสวย
โอเคได้น่าจะรู้จักน้องนะ
อะไรสวย
นี่ลายเซ็นที่สวยมากพี่มูจิโร่ใช่ไหมผมจำเสียงที่ได้
แล้ว
คือเรียนการ์ตูนข่าวไงรุ่นที่8
อ๋อนี่คือรู้
อย่าตายนะกิยู
ไม่ใช่
พี่นี่
พากได้อะ
พี่เนวาดอีกาตัวเล็กๆให้ผมด้วย
อีกาเหรอ
โอ้ยน่ารัก
ผมขอเสียงพี่ด้วย
พี่ภาคเป็น
มันออกเป็นเป็ดอ่ะ ออกมาเป็นเป็ดตัวเมีย
ให้แล้วมันจะเป็นยังไงวะให้เป็นตัวผู้
ผมขอเสียงภาคพี่ NEGI
ได้เลยครับ
มากล้องจับภาพ
อย่าตายนะ กิว
ทุกคนรอมาทางคลิป ขอบคุณครับ
พูดว่าอะไรวะทันจิโร่กิวเอาชนะข้างขึ้นที่3ได้ อะไรอีกกูไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เอาไม่ออกไปเอาไม่ออกไป
ขออีกาเกี้ยวกาขออีกาแบบนี้ด้วยตัวหนึง
นี่เป็ด
สวัสดีครับ
วาดไม่สวยเลยพี่ NEGI เด้อ
ให้อยากให้พี่โชว์ มาแต่หัวขอบคุณครับขอเสียงบูชเชอร์ได้ไหม
นี่ ผิดเรื่องแล้ว มาได้
นิดนึง
โอ้ยไอ้หน้าหมีไอ้ยับแม่ เดี๋ยวโดนแบน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บิ๊กโปรดักชั่นอะไรกันครับเนี่ยทำไมเยอะจัง
ก็ว่าอยู่ว่าแอปมันดูไม่ใช่สาว
เย่
ขอเสียงภาพได้ไหมครับ
ได้ฮะ กระบวนท่าที่7เลยแล้วกันปราณอัศนีกล้องต้องมองกล้องก็มองไหมมองกล้องปราณอัศนีกระบวนท่าที่7เทพสายฟ้าหนนกอิคาซึจิ
เหมือนเลย
ชัวร์เลย
ขอบคุณครับ
ฉันต้องโค่นแกให้ได้คิบุสุจิมุซัน
ข้างขึ้นค่ะข้างขึ้นลำดับที่6กำลังเผชิญหน้ากับนักดาบอากาเซมะค่ะ
ไอพี่ภาคเป็นตัวอะไร
เป็นคานาตะค่ะ
ไม่พบตัวมูซัน
ค่ะ
ไอพี่ภาคเป็นตัวอะไรครับ
โอบาไนครับ
ขอเสียงภาคได้ไหม
ปราณอสรพิษกระบวนท่าที่ 5 ครับผม
ครับ อันนี้ภาคเป็นตัวอะไรครับ
โคยุกิค่ะ
ขอเสียงภาคได้ไหม
ยินดีต้อนรับกลับนะคะ ที่รัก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 ขอบคุณค่ะ
อันนี้พี่ภาคเป็นตัวอะไรครับผม
อาคาสะครับ
ขอเสียงมอตตี้ได้ไหมฮะ
คามาโดทันจิโร่คามาโดทันจิโร่คามาโดทันจิโร่
ขอเสียงอาคาสะด้วยนะพี่
ได้เวลางานรื่นเริงแล้ว
ขอบคุณครับ
เสียงที่หล่อมาก
ได้เวลาแล้วดิว
ได้เวลางานรื่นเริงแล้ว
จะกินเหล้าอย่างเดียวเลย
เขาพูดเหมือนกำลังแบบกำลังจัดปาร์ตี้ชัดตลอดทุกอย่างไอ้นี่กินเหมือนกำลังติดเหล้า
ดูดิได้ครบทุกคนเลย
เป็นยังไงกันบ้างเป็นไงหลังจากแบบขอลายเซ็นกันมาแล้ว
ก็ได้ยินเสียงนักพากย์จริง ๆ ที่อยู่ในโรงบอมไม่ได้มางานแบบนี้นานแล้ว
เคยมีการ์ตูนแบบที่พี่เคยผ่านๆบ้างไหมแบบริกมอร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยเคยดูไหม
นั่นแหละก็เคยดู
นี่ครบทุกคนเลย
ไหนโชว์
แต่บางคนก็ไม่ครบหรอก
แต่เนี่ยพี่เนแน่นอน
อันไหน
นี่นกมีนก ส่วนอันนี้ก็เป็นน้องพี่เนเป็นนกอีกตัวหนึ่ง
แต่ชอบอันนี้สุดแล้ว
อันไหน อันนี้เหรอ
อันนี้ของ
เขาเขียนมากเลยนะ
ชื่อว่าอะไร
ลาตา
ที่รัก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 
อ๋อ
อันนี้คือพี่ผู้หญิงใช่ไหมก่อนจบ
ใช่พี่ลาตาไง
นี่ไงที่เป็นเนี่ย
ดูบีนเค
บีนเค
เคยดู
แต่กูรู้ว่าเนี่ยโดมะ เขียนอยู่
เขียนโดมะ
เออว่ะไม่ได้ขอเสียงเขาเลย
โดมะเหรออ่ะงั้นทิวไปอ่ะทำแทน
ช่างเป็นราตรีที่งดงามจริงๆเลย
พี่ครับพี่ครับ
ครับขอเสียงภาคโดมาได้ไหมครับ
ช่างเป็นราตรีที่งดงามจริง
ผมชอบเสียงนี้มากเลย
มันอ้อนนี่เหรอมันอ้อนเท้าเดียว
อ้อนเท้าใช่เอาละครับ
เมื่อกี้เราถ่ายจากระยะไกลอะอาจจะมองเห็นภาพไม่ค่อยชัดอะ
คือจริง ๆ แล้วทันจิโร่จบ phase หนึ่งอ่ะมันมี3 phase ใช่ไหมจบ phase หนึ่งนี่คือพักอยู่
นี่อันนี้คือทันจิโร่ตอนที่
พักกอง
กำลังจะพักกองแล้วไปใน movie ต่อไปอะก็คือทันจิโร่จะเป็นประมาณนี้
ก่อนที่จะเปิดกอง2นะครับ
นี่ครับทันจิโร่ก็จะมานอนพักอยู่ตรงนี้
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นจุดพักนักแสดง
อันนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำอะคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดงเพราะเราไม่ได้เซตนะเราไม่ได้บอกให้เขาทำแบบนี้ด้วยซ้ำ
อันนี้ช่วยปลุกคุณทันจิโร่ไปต่อบทเลยได้ไหมครับ
ขอเสียงทันจิโร่หน่อยฮะทำไมเป็นเสียงทำไมมันเหมือนเป็นเสียงกลนะฮะ
ทันจิโร่กูมันเปิดท่าไม้ตายอยู่เหรอวะ
ทันจิโร่พักกองอะ
หรือจริง ๆ แล้วกำลังใช้นี่อยู่ใช้โลกโปร่งใส
โลกโปร่งใสอันนี้คือโปร่งป่ะฮะ
ใช้โลกโปร่งใสอยู่
ปล่อยทันจิโร่พักกองไปดีกว่าเรา
ว่าจริง ๆ เรากลับบ้านกันเลยดีกว่า
จริงๆเรารอมาเราก็รอประมาณนี้แหละแต่จริงๆเราต้องรอพี่เนนะรอพี่เนเซ็นเสร็จแล้วก็ออกมาเพื่อที่จะแบบ bye bye
จะหมดแล้ว
จะไปรอตอนพี่เนเสร็จกันเลย
ไอสัตว์ได้เวลางานลื่นเลยแล้ว
ทำไมไม่เหมือนเขาพูดวะแปลกจัง
และตอนนี้พี่เนก็ให้ลายเซ็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
นานมากหลายชั่วโมงมาก
ประมาณพี่
โอ้นี่คือการแจกลายเซ็นที่นานที่สุดในชีวิต ใช่เพราะว่าเมื่อวานขนาดที่เซ็นทรัลเวิลด์เอ้ยที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็ยังไม่นานขนาดนี้ ใช่อันนี้2รอบเลยทั้งรอบแรกแล้วก็มารอบหลังหนังจบอีก
รีบกินข้าว
น่าจะประมาณ 3-4 ชั่วโมง
ในนี้มีอีกไหมเนี่ยพี่มีเซ็นอีกไหม
ไม่มีแล้วครับ
หมดแล้ว
ผมรีบกินข้าวมาหาพี่เนตั้งแต่ 5:30 ผมรอประมาณเกือบทุ่ม ผมนึกว่ามันจะพี่จะออกแล้วพี่อะไรพี่เขาพี่มาในไลน์ออกแล้วออกแล้วออกแล้วผมมาถึงอ๋อคนดูออก พี่หลับหรือเปล่านะ
มีกิจกรรม
มีกิจกรรมข้างใน
ผมนึกว่าพี่นอนแบบแล้วก็แบบหลับ
ใช่ แล้วเป็นไงได้มาร่วมงานแจกลายเซ็นนักพากย์ครั้งแรก
ก็ไม่ได้มานานแล้วมีรอบที่แล้วก็ที่ไหนจะไม่ได้ละไกลมาก
เรื่องอะไร
เรื่องนี้แหละเหมือนกันแต่ว่าเป็น
เซ็นทรัลปิ่นเปล่า
เซ็นทรัลปิ่นเกล้า
ภาคนี่เลยพี่
รอบนู่นอ่ะแบบ
ภาค
บ้านช่างตีดาบ
ที่มันจะเข้าภาคช่างตีดาบป่ะ อันนั้นมารอบนึงจำได้
หาสู่หมู่บ้านช่างตีดาบ
ใช่นานมากแล้ว อันนี้ก็มาอีกทีก็เรื่องนี้เลย
แต่นี่ก็คือภาคใหม่แล้วภาคปราสาท
ไร้ขอบเขต
ใช่
มาไกลมากกว่าจะได้มาแต่ละอัน
เพื่อนๆก็อย่าลืมไปดูดาบพิฆาตอสูรภาค
ปราสาทไร้ขอบเขตนะครับ
เป็นภาคที่สวยมันมาก
สวยมันมากฉากต่อสู้
หลับหลับหลับ
เป็นไงครับฉากอากาศเป็นไง
สวยมากครับสวยมาก
หลับไอสัตว์หลับ
ก็อย่าลืมไปดูกันนะครับผมสามารถดูได้ทุกโรงภาพยนตร์แล้วก็ดูตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
ไปเถอะไปล่าศูนย์ ดู